สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ย ทุจ้าก่อน ทุจ้าป้าลุง จ้าสิไปไสนี่นะ ไป ขอเงินแม่ได้เท่าใดน่ะ ใบหยัง
ไป
ใบหยัง
ไปได้แล้ว
ใบ 5,000 กีบ 5,000 กีบก็ 4 บาทปลาย 5 บาทปลาย สุดแดงทั้งโตเลย ป้า ต้นเฮียน เจ้าตัวใดน่ะ ซื้อตัวใดสิ
แฟบห่อใหญ่
โดย อีเอื้อยขายแฟบให้อาจารย์แน่ ไปใส่อาจารย์
ไปอันยุง
อันนั้นยุงอีกแล้ว บักแซวตัวใดลูก
เบิด มีแต่มันเบิดเนาะ
มันน่ามากินลูก มันเย็น เอากินขนมผม เข้ามาพี่อัน เข้ามาพี่ลูก เข้ามา เข้ามา เอาแต่ละแสบ โอ้ แสบมาซอยซื้อขนมอาเทนมาเนี่ย
จะอัปเดตอยู่
อัปเดตแล้ว อัปเดตมาใหม่มาบ่ได้
มา มานั่งกินพี่มา มานั่งกินกับมาพี่มา ไป ลงมาพี่ ลงพี่มาหาพี่ พี่มานั่งกินพี่แสบ มา มานั่งกินพี่ นั่งข้างล่างพี่มา
เอาข้างล่างก็ได้
อันนี้ได้ อันนี้ได้ เข้าให้มัน
ลูกค้าเขาเต็มห้าน นั่งลงแสบ นั่งลง มีซอสพริกนำบ่หั่นน่ะ อ๋อ เป็น คิดฮอดอาเทนอยู่ คิดฮอดอยู่บ่ ว่าอาเทนสิบีให้
มาบังปึ๊บ
เอามาบัดนี้ อาสิเทให้ เอาซอสมา เอ้ย เอาขนมมา บอกพี่ว่าเอาซอสว่าซะ ปึ๊บ กิน <laughs> พ่อกับแม่มาขุดลากพี่น้องเอ้ย เอา หักยังมันเผาขยะก่อน
มีแต่เจ้ามาเข้าตัวนี้เด้อ
เอออยู่แซ่บบ่ แซ่บบ่ อาจจะบีบเองมั้ยบัดนี้ให้เจ้าบีบเองเป็นบ่ กินข้าวเช้ากันยังมื้อนี้นะ
มันบ่คือกันเนาะ
ไปหาปลานะ
มีแต่เขาจะซื้อเบ็ดบอกเลย
โอ้ พ่อจะคือดูแท้ บีบขึ้น บีบแต่ก้นฮอด บีบแต่ก้นก่อน ระวังมันอันน่ะ กินนมอยู่บ่นี่นะ ว่าเป็นว่าไปหาขอทานว่าซั่น ไปขออยู่ไส หึ โอ้ย เอาไปที่จะเรียนแล้วแซ่บ คิดฮอดข่อยอยู่บ่ ข้างนอกคือเป็นมาหาเด้ เอ้ยเยี่ยมไปไส เอ้ยเยี่ยมไปไส เอ้ยเยี่ยมไปตัดอ้อย โอ้ แซ่บคือบ่ไปซะ ขอเงินแม่ไปได้ 5,000 มาซื้อขนมอาเท็น <coughs> ไอ้แสบ <coughs> บีบแต่ก้นมันขึ้นมา เออ นั่นละ แซ่บบ่ หันหน้ามา มึงดูหา อาสิใส่ หันหน้ามา ยิ้ม ยิ้ม ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน หันหน้ามาหาเท็น ยิ้มหวานๆ ดีกว่า ให้ป้าเบิ่งนี่ รถตีบเจ้าน่ะเพ่แล้วบ่ เพ่เลย เสียงดังครัวไปหน่อย ครัวยังบ่แล้วอยู่ <coughs> กินข้าวกับปิ้งปลา พ่อไปหว่านแหบ่ ไอ้มอดไปไสนี่ ไอ้มอดอยู่เฮือนเมียบ่ <coughs> ไผซื้อส่งให้นะ คือแดงคักแท้ หึ หันหน้ามาหาเท็นดีกว่า เว้า แล้วเยี่ยมเชื่อหาย เกิบเด้ มันใหญ่กว่าเก่าเลยพี่น้องเอ้ย ใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึ่ง เอาบ่อมยิ้มนะ
นี่เขา
ไป
ว้าวทิมเออ
เขาล้างบ้านมันเด็กแน่ มาแบบใหม่เลยนะ
แซ่บบ่ แซ่บแล้วก็กิน
พออยู่เลย สรุป
หูดขึ้นมาในก้นมันน่ะเออทางเออนั่นแหละ
แต่มือเจ้าก็ไม่ได้
เออ
จะลง
อุ๊กเอ๊กเอ๊กอือ
เห็นเลย เนาะ มันขึ้นไปเทิงเนาะ
แล้วก็มาจับลูก
เนาะ
อืม
แต่ว่าตัวเทิงมันขาวเนาะ
อันนี้เพิ่มว่า
อะไรนะ เอานมหยังอันนี้
เอาแล้วลูกหากอน5 บาทขนมนะ
โอ้ยแห้ง
ลูกอาจารย์เพิ่น
ตลาด
อะไรวะ แล้ว30 บาทครับ
ทอนเท่าไหร่คะ
ทอน10 บาท
อ่ะค่ะคุณหนู แซ่บบ่แซ่บบ่ ขอบใจละลายอาจารย์
เดือนเลยนะ กลัวเดือนนั้นน้ำมัน
เดือนปลายพุ่น
มาใหม่แล้วมันขึ้นอีกแล้ว ก็ราคา130 บาทมันขึ้นมันก็ลดราคาอยู่ ไปซื้อไว้นั่นนะแต่เก้านั่นเท่าไรวะซื้อ
แซ่บ
นี่นะขึ้นอีกพอไปได้ขึ้นนะ
ลงใส่นางหมากเนาะตอนนี้แซ่บ
โอ้ยนะ
อืม พอนางสิไปโม่บุญมาจ้านะ อ้าย อ้าย เอ้าอ้ายอ้ายก็บ่เรียกเบิ่ง
โดยไปแล้วโทรหาฉัน
โดย เออ
ตอนนี้หมู เขาขายเขาของ
อืม ป้าตัวสั่งหน่อยไปแซ่น่ะ มาซื้อขนมใส่แม่เฒ่านะแม่ เร็ว อาติ มาเร็ว มาเบิ่งห้านแม่เฒ่าด้วย มาเบิ่งทำไม มีเค้กพร้อมไหน โอ้ยบ่ว่าซั่น มาไหมมาไหมมาเบิ่งเค้กไว้ เลี้ยวเบิ่งแม่เฒ่าระวังเด้อรถข้างหน้าเด้อ แซ่บบ่กินเบิ่งขนมนะ เอาว่าลูกอมมาหนึ่ง เงินจะเหลือหนึ่งเด้เอ้ยเงินจะเหลือ1,000 กีบ ลูกค้า VIP แซ่บไหม แซ่บครับ มาเอาเร็วๆ หมอนี่ก็สิได้ลาเด้อพี่น้อง แต่พ้อกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย มาแสบ โอ้ มีแม่บักแสบก่อน